หนูชื่อ earnearn Fatima เดชวลีกุลนะคะ อายุ 18 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังมีละครเรื่อง Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันอยู่นะคะ ซึ่งเอิญก็รับบทเป็นของขวัญนะคะ ของขวัญเป็นเด็กหน้าห้องค่ะ หลายๆ คนอาจมองว่าเขาเป็น perfectionist แต่เขาไม่ได้เป็นค่ะทุกคน เขาแค่อยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดในเวลานั้น ชอบกินเค้ก ถ้าเป็นผลไม้ก็ชอบกินพวกสตรอเบอรี่ แก้วมังกร งานอดิเรกที่เอิญชอบทำชอบเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสามารถพิเศษของเอิญเหรอคะ ร้องเพลงได้ เต้นได้ แล้วก็เล่นดนตรีต่างๆได้นะคะ ความฝันในอนาคตเหรอคะ เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็มีโอกาสแบบขึ้นคอนเสิร์ตไปแบบ dance ให้ทุกคนดู แล้วก็ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ ฝากด้วยนะคะกับละคร Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันค่ะ นอกจากจะติดตามพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับตัวละครแต่ละตัวด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ